สวัสดีค่ะก็พบกับมิ้นนะคะ เป็นผู้จัดการอยู่ที่ฟอร์ดเพชรเกษม77 นะคะ แล้วก็วันนี้มิ้นเตรียมส่งมอบรถอีกคันหนึ่งนะคะ ให้กับคุณพี่มาริกานะคะ ซึ่งเคสนี้จริงๆก็ไม่ได้ผ่านยากเลยนะคะ รู้สึกว่าวันเดียวผ่านน้องพี่มาริกาเนาะ
ใช่ ใช่ใช่วันเดียวค่ะวันเดียว
ใช่ แล้วอันนี้สอบถามนิดนึงคุณพี่มาริกานี่คือพบมิ้นจากช่องทางไหนเอ่ย
พี่พบจาก Facebook
Facebook นะคะ แล้วก็คือมีการ
ค่ะ
add LINE แล้วก็ทักสอบถามมาได้เลย
ใช่ add ไลน์แล้วก็คุยกันใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ ก็คุณพี่มาริกาก็คือตัดสินใจง่ายมากค่ะ ก็คือไม่ค่อยยุ่งยากเพราะว่าดูข้อมูลมาเป็นปีแล้ว
ค่ะใช่พี่ดูข้อมูลมาแล้วมาบ้างแล้วค่ะ
แล้วก็ แล้วก็จริงๆอ่ะที่บ้านก็คือใช้รถหลายคัน แต่ว่าอันนี้เป็นรถคันแรกหรือเปล่าคะของแบบแบรนด์ฟอร์ด
ใช่ค่ะ ถ้าสำหรับ4x4เป็นคันแรก
4x4 คันแรก แล้วก็ถ้าเป็นแบรนด์ฟอร์ดนี่ก็
ใช่ใช่ค่ะ คันแรกเหมือนกันคันแรกเหมือนกันค่ะ
คันแรกเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ก็คือยินดีคุณพี่มาริกาต้อนรับคุณพี่มาริกาเข้าสู่ครอบครัวฟอร์ด
ครอบครัวฟอร์ด
<laughs> นะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็คือเดี๋ยวอย่างรถคันนี้ค่ะ เราก็จะมีการตกแต่งให้กับคุณพี่นะคะ ตามที่คุณพี่มาริกาแจ้งมาเลยนะคะทั้งรอบคัน เดี๋ยวมิ้นอาจจะพาคุณพี่มาริกานะคะ เดินดูรอบตัวรถเนาะว่ามีอะไรบ้างอาจจะแบบพูดคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ก็สิ่งที่ให้คุณพี่มาริกาไปนะคะ ก็จะมีเป็นสกู๊ปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวครอบไฟหน้านะคะเนาะอันนี้จะเป็นของแถมที่ให้คุณพี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้เลยค่ะยางนะคะ BF พร้อมล้อแม็กนะคะนี่เราคือแถมฟรีให้คุณพี่ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ซุ้มล้อแล้วก็ในเรื่องของตัว ถ้าลายสติกเกอร์ อันนี้ลายสติกเกอร์นี่คือคุณพี่เขาเลือกเองนะคะ คือเรามีลายให้เลือกเยอะแหละ
ค่ะ
แต่คุณพี่ชอบลายนี้นะคะ
ใช่เยอะมากค่ะเยอะมากค่ะใช่ใช่
แล้วก็อันนี้ถามนิดหนึ่งความรู้สึกนะคะจากการที่มาออกรถจากที่นี่ที่ฟอร์ดเพชรเกษม77ของเราเป็นยังไงบ้างคะพี่มาริกา
ค่ะ พี่ว่าเป็นโชว์รูมที่พร้อมนะพร้อมหนึ่งว่าเป็นโชว์รูมที่กว้างแล้วก็ดูลักษณะว่าเป็นรถเยอะอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องรอนานคือเราเป็นคนใจร้อนอ่ะ
ค่ะ ใจร้อน
เออใช่เวลาเราออกรถใช่เราก็แบบเร็วๆเพราะเราต้องไปทำงานต่ออะไรประมาณเนี้ย
อยากได้อะไรแล้ว แป๊บได้แน่นอน เพราะว่าอยาก
ค่ะแนะนำเลย
ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ก็อันนี้ก็อาจจะฝากขอคุณพี่มาริกาแนะนำบอกต่อๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็อันนี้มิ้นก็ต้องฝากขอขอบพระคุณคุณพี่มาริกาด้วยนะคะที่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ให้ความไว้วางใจเรานะคะ มาออกรถที่ฟอร์ดเพชรเกษม77 นะคะ วันนี้มิ้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพร้อมกับพี่มาริกาขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและฝากติดตามนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะของมิ้นซึ่งเป็นเพจฟอร์ดผู้จัดการคุณมิ้นนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ในช่องของ YouTube นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและข้อมูลตัวรถดีๆ เกี่ยวกับโปรโมชั่น แล้วก็การตกแต่งรถยนต์สวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ